ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ท่านผู้ชมครับผมก็ไปที่ครัวบัวขาวก็เลยเอาน้ำตาลอ้อยมาแล้ววันนี้จะมาทำขนมขนมวันนี้เขาเรียกว่าโชโรสโชโรสนี่มันเป็นขนมประจำชาติสเปนนะครับแป้งเนี่ยคล้ายๆกับเอแคลร์ น้ำนะครับ แล้วก็เอาเนยใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็เอาเนี่ยใส่ตอนนี้เลย นะครับ ต้มให้เดือดเดือดแล้วก็เอาแป้งใส่เข้าไปนั่นคือวิธีทำเอแคลร์ท่านผู้ชม ต้องรอให้เนยเนี่ยมันละลายให้หมดซะก่อนนะครับ เดือดแล้วนะครับท่านผู้ชมดูนะเททีเดียวทั้งหมดแล้วหรี่ไฟนิดนึงแล้วท่านผู้ชมคน จนกระทั่งมันลอกออกจากขอบกลายเป็นก้อนนี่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 เห็นไหมครับพอแล้วครับปิดไฟได้แล้วนี่คือแป้งเอแคลร์นะครับแล้วท่านผู้ชมก็ ใส่กลิ่นวานิลาเข้าไปนะครับแล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ต้องตี แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมตอกไข่ใส่เข้าไปในนี้ ต้องตีให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วตอนนี้ท่านผู้ชมก็ต้องนวดให้เข้ากันนะครับถ้าเป็นเอแคลร์ท่านผู้ชมต้องใส่ไข่มากกว่านี้ท่านผู้ชมก็เอาน้ำมันปาล์มนะสำหรับทอดแล้วก็นี่ไอถุงแต่งเค้กท่านผู้ชมก็ตักเจ้าโชโรสเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ทั้งหมดเลย ท่านผู้ชมมีมีดไว้อันหนึ่งนะครับแล้วท่านผู้ชมก็ ไอหัวที่บีบออกมาเนี่ยใช้หัวเล็กนะถ้าใช้หัวใหญ่เนี่ยข้างนอกมันจะไม่กรอบข้างในมันจะไม่นุ่มเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นใช้หัวเล็กแต่เล็กกว่านี้ยิ่งดีใหญ่เลย สีสวยครับ อันไหนเหลืองก็เอาขึ้นครับ เนี่ยน่ากินไหม เอาน้ำตาลทรายใส่เข้าไปในนี้นิดนึงนะครับเอาน้ำตาลอ้อยใส่เข้าไปในนี้นิดนึงนะครับผสมกันนะครับ ให้เข้ากัน อบเชย อันนี้ท่านผู้ชมเอาโชโรสคลุก ที่สเปนเขาขายกันข้างถนนเลยเป็นร้านขายขนมอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับกินเล่น แล้วถ้าจะกินนะก็กินกับช็อกโกแลตซอสก็ได้นี่ท่านผู้ชม นี่แหละครับคือโชโรสลองทำดู ไม่ได้ยาก ถ้าอยากได้สูตรนี้ก็เข้าไปใน Facebook ของผมเชฟหมึกแดงนะครับแล้วก็อย่าลืมนะร่วมสนุกกับการตอบคำถามแล้วท่านผู้ชมครับผมต้องขอบคุณเสม็ดรีสอร์ทกรุ๊ปที่ให้ผมมาถ่ายทำรายการที่นี่นะครับทุกครั้งที่ผมมาทำกับข้าวสัปดาห์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องพริกไทยเพราะว่าจันทบุรีเนี่ยเป็นที่ปลูกพริกไทยนะครับที่บ้านน้ำโจรแล้วเดี๋ยวพบกันสัปดาห์หน้านะครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามผ่าน Facebook เชฟหมึกแดง เพียงตอบคำถามเข้ามาว่าในขั้นตอนสุดท้าย เชฟหมึกแดงนำชูโรสไปคลุกเคล้ากับวัตถุดิบใด 1. น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลอ้อย และอบเชย 2. น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อย และอบเชย ผู้ที่ตอบถูก 2 ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ สามารถติดตามรายละเอียดกติกาได้ทาง Facebook เชฟหมึกแดงครับ
คนส่วนมากจะไม่เข้าใจว่าพริกไทยขาวพริกไทยดำก็มาจากต้นเดียวกันแล้วก็พริกไทยเขียวก็มาจากต้นเดียวกัน
จ้ะ
กว่าจะเก็บเกี่ยวได้นี่สักกี่ปี
3 ปีค่ะพริกไทยก็อยู่ในนานะประมาณ30 ปีได้ค่ะ
ว้าว
แล้วก็เป็นพันธุ์โบราณอีกพันธุ์หนึ่งเป็นของไทยดั้งเดิมของแท้จากจันทบุรีนะกลิ่นมันหอมมันเผ็ดดีแต่ว่าเวลาเราปลูกรวงมันจะสั่นๆนิดๆนะแล้วมันเก็บไม่ได้แต่เนื้อไงคะ
ของแท้ มันออกทั้งปีเปล่าครับ
ไม่อะค่ะปีนจะเอาคนเดียว
อ้าวจริงอ่ะ
จ้า
เราก็ทานเนี่ยหนูเอาไปบดแล้วไปสับ
ค่ะ
เขาบอกว่าสับอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันถึงจะอร่อยเพราะว่าเวลาสับเนี่ย กระดูกมันอ่ะจะแตก
ใช่ค่ะ
ทุกโต๊ะต้องสั่งอันนี้นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อร่อยครับ
ค่ะ
อร่อยมาก